การลงทะเบียนนะครับ เมื่อซื้อทีวีนะครับ ลงทะเบียนรับประกันเพิ่มประกันนะครับของทีวีซัมซุง สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ซื้อทีวีไปแล้วนะครับ อย่าลืมลงทะเบียนนะครับ ถ้าลืมลงท่านจะได้รับประกันแค่หนึ่งปีเท่านั้นนะครับ การลงทะเบียนไม่ยากนะครับ แตะที่ลิงก์ได้เลย ถ้ามีลิงก์นะครับ หรือพิมพ์ตามวิดีโอได้เลยนะครับ อพอแตะลิงก์หรือว่าพิมพ์ตามวิดีโอแล้วนะครับ มันก็จะพามาหน้านี้นะครับผม ลงทะเบียนขยายการรับประกันสินค้านะครับ เลื่อนลงไป เลื่อนลงไปนะครับผม เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับผม จะเจอกับ การลงทะเบียน ผลิตภัณฑ์เป็นช่องสี่เหลี่ยมอยู่นะครับผม ช่องแรกเลยนะครับผมจะเป็น ช่องที่ให้ใส่ชื่อรุ่นนะครับ ลูกค้าต้องรู้รู้ชื่อรุ่นที่ตัวเองซื้อก่อนนะครับ พิมพ์ขนาดแล้วก็ตามด้วยชื่อรุ่น นะครับ ได้เลยรหัสรุ่นรหัสรหัสโมเดลอะไรประมาณนี้ครับผม ดูข้างกล่องได้นะครับ กล่องมันจะมีบอกนะครับว่าเราซื้อรุ่นอะไรมาอะไรประมาณนี้นะครับ อพอพิมพ์ชื่อสมมุติว่าใส่ห้าสิบห้าในที่นี้จะเป็นห้าสิบห้า คิว เอ็น แปดห้า บี นะครับผม อันนี้รับประกันเพิ่มสองปีจากปกติหนึ่งปีจะเป็นสามปีนะครับผม ลงทะเบียน อันนี้คือบรรทัดแรกนะครับผม ให้พิมพ์ห้าสิบห้าในช่องได้เลยครับผม แล้วก็ตามด้วย คิว เอ็น นะครับ ห้าสิบห้า ตามด้วย คิว เอ็น ได้เลยนะครับผม บรรทัดที่สองก็จะเป็น Serial สิบสี่ หลักนะครับผม Serial สิบสี่ หลักนะครับผม ก็คือหมายเลขเครื่อง <coughs> หมายเลขเครื่องดูจากตรงไหน อ่า เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ อ่า หยุดไว้ก่อน ดูจากตรงนี้นะครับ ข้างกล่องทีวี ข้างกล่องทีวีนะครับผมจะมีชื่อรุ่น มี หมายเลขเครื่องทั้งหมด สิบสี่ ตัวนะครับผม อ่า ตรงที่วงกลมอยู่นี้นะครับ อ่า นั่นแหละ จะเป็นหมายเลขเครื่องนะครับผม เขียนว่า S ทับ N อ่า หลัง อ่า ต่อจาก S ทับ N นั่น นั่นคือหมายเลขเครื่อง สิบสี่ ตัวนะครับ อ่า ปกติอาจจะมี สิบสี่ ตัวนะครับ สติกเกอร์สีขาวข้างกล่องจะมี สิบสี่ ตัว หรือใครจะดูใน ทีวีก็ได้นะครับ ดูในทีวีก็ไปที่การตั้งค่านะครับผม แล้วก็ไปที่เกี่ยวกับทีวีนี้นะครับผม อ่า มันก็จะบอกชื่อรุ่น แล้วก็ serial number สิบห้า หลักเช่นเดียวกันนะครับผม ต่อไปนะครับพอใส่ หมายเลข serial สิบสี่ หลักเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นอัปโหลดรูปเลข serial นะครับ ตัวนี้ให้ถ่ายสติกเกอร์เก็บไว้ในมือถือก่อนนะครับ รูปเมื่อสักครู่นะครับผม ให้ถ่ายรูปสติกเกอร์ข้างกล่องเก็บไว้ในมือถือก่อน นะครับ ก่อนที่ท่านจะอัปโหลดนะครับผม หรือไม่ท่านก็กดรูปกล้องเพื่อถ่ายในขณะนั้นเลยนะครับ ถ้า กล่องอยู่หน้าท่านแล้วอะไรประมาณนี้ครับผม อย่าลืมนะครับ อัปโหลดรูปถ่ายของ serial หรือสติกเกอร์ข้างกล่องที่ถ่ายไว้ อัพลงไปนะครับผม อัพลงไปได้เลย ต่อไปจะเป็น ต่อไปจะเป็นสถานที่ซื้อนะครับผม วันต่อไปจะเป็นที่ซื้อผลิตภัณฑ์นะครับผม ท่านซื้อจากที่ไหน นะครับ วันที่เท่าไหร่มันจะบอกวง ใบเสร็จนะครับผม ใบเสร็จร้านจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับของโฮมโปร เสร็จร้านจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ วันที่ซื้อผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็ใส่สถานที่ซื้อนะครับ สถานที่ซื้อ Home Pro นะครับ Home Pro นะครับ ก็จะบอกว่า Home Pro นะครับ ระบุสาขาที่ซื้อก็คือสุวรรณภูมินะครับโซในตัวอย่างซื้อที่สุวรรณภูมิ ต่อไปก็จะเป็น อัปโหลดใบกำกับภาษีนะครับ ลูกค้าจะงงนะครับ ใบกำกับภาษีคือใบไหน ใบที่ท่านจ่ายตังค์เสร็จแล้วนะครับ มันจะเป็นใบสลิปนี่ครับ หน้าตา อันนี้คือเขาเรียกว่าใบเสร็จนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาจะเรียกใบกำกับภาษี สำหรับลูกค้าที่ออกใบกำกับภาษีนะครับ ก็สามารถใช้แทนกันได้นะครับ ใบกำกับภาษีหรือใบเสร็จก็ได้ ถ้าท่านไหนออกใบกำกับภาษีก็ใช้ใบกำกับภาษีอัปโหลดได้นะครับ ต่อไปเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับคำนำหน้านะครับผม แล้วก็ชื่อ นามสกุลนะครับ สังเกตตรงที่มีดอกจันนะครับผม มันจะเป็นข้อมูลสำคัญนะครับ ถ้าถ้าไม่ใส่ ระบบจะไม่ให้ผ่านนะครับ ต้องใส่นะครับนี่ ชื่อนามสกุลที่เป็นดอกจันนะครับ อย่างชื่อบริษัทหรือนิติบุคคลเนี่ย ไม่มี ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ ไม่ต้องใส่อีเมลครับ ใส่ต้องใส่นะครับสำคัญนะครับอีเมล exam อะไร .com gmail อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เบอร์โทรศัพท์ นะครับ ต่อไปเป็นเบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับให้เรียบร้อยนะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับใส่เลือกพศเลือก เดือนให้เสร็จเรียบร้อยนะครับใส่บ้านเลขที่นะครับต่อไปก็ที่อยู่นะครับที่อยู่ให้ใส่เป็นเลข อย่างนี้ก็ได้แล้วก็ชื่อหมู่บ้านก็ได้นะครับแค่นั้นก็พอนะครับ อ่าอย่างนี้ในตัวอย่างจะเป็น เก้าสิบเก้าทับสองแปด หมู่สอง ถ้ามีซอยก็ใส่ซอยฮะถ้าไม่มีดอกจันก็ผ่านได้นะครับผมถนน อ่าก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ถ้าไม่มีดอกจันหัวข้อที่ไม่มีดอกจันไม่ต้องใส่เลือกจังหวัดนะครับผม เลือกจังหวัด เลือกจังหวัดเสร็จนะครับผมก็ มาเลือกอำเภอนะครับ เลือกอำเภอเสร็จ สุดท้าย ก็เลือกตำบลนะครับในที่นี้จะเป็น บางพลีนะครับอำเภอบางพลีครับ ตำบลบางพลีใหญ่นะครับ บางพลีใหญ่ก็เลือกบางพลีใหญ่นะครับ รหัสไปรษณีย์ต้องใส่นะครับหนึ่งศูนย์ห้าสี่ศูนย์ อ่าแล้วก็ช่องสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินอย่าลืมติ๊กนะครับติ๊กหนึ่ง ติ๊กสองข้าพเจ้ายินยอมข้าพเจ้ายินยอมให้บริษัทไทยซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์จำกัด แล้วก็ เลื่อน ติดต่อสอบถามอยู่การลงทะเบียนหรือส่งหลักฐานเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้แล้วก็สามารถ add ไลน์ตรงข้างล่างนี้ได้นะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่เก่งการลงการอะไรเงี้ยถ้าดูไม่เข้าใจ ก็สามารถ add ไลน์ท่านไปได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับผมเมื่อพร้อมแล้วนะครับให้กด ลงทะเบียนนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ลงทะเบียนเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ กดลงทะเบียน กดลงทะเบียนนะครับ กดลงทะเบียน ลงทะเบียนปุ๊บ นะครับ หน้าจอจะขึ้นว่าได้รับข้อมูลจากการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับโดยบริษัทจะทำการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนะครับ แล้วก็จะแจ้งให้ลูกค้า หลังจากนี้ภายใน เก้าสิบ วันนะครับทาง เอส เอ็ม เอส นะครับผม สามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับผม เท่านี้นะครับ เป็นการเสร็จสิ้นการลงทะเบียนรับประกันสามปี หลังจากนี้นะครับหนึ่งเดือนเนี่ยค่อยสามารถ เข้าไปตรวจสอบได้นะครับ ว่าผลิตภัณฑ์ที่เราลงสำเร็จหรือไม่ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ